ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลยสำหรับใครที่อยากจะบอทเกมแต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผม และก็สะดวกมากขึ้นเช่นกันนะครับผม ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือว่าคอมไปแล้วหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเราก็ยังคงฟาร์มอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับลองใช้ตัว GVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นสบายกว่ามากเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผม สวัสดีชาว Cabal Infinity Combo ทุกคนครับผม วันนี้อยู่ patch อัปเดตของวันที่ 19 ธันวานะครับ ซึ่งเป็น patch สุดท้ายของสิ้นปีละนะครับ ดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม ของแจกนะครับข้ามเหมือนเดิม เพราะแจกเหมือนเดิมแหละนะครับ ที่แตกต่างเข้ามารอบนี้คือมีแจก costume สัตว์ขี่ด้วยนะครับ 15 วันนะ ไม่ได้เป็นถาวรนะครับอ่ะต่อไปนะครับ สิ่งที่อัปเดตเข้ามาก็คือตัวของ Illusion Castle Underworld Apocalypse ครับผม ก็บัตรเงิน พูดง่ายๆนะ บัตรเงิน และแน่นอนนะครับ Illusion Castle Legend Hall Apocalypse ก็เข้าเหมือนกันนะครับ หรือก็คือบัตรทอง ถามว่า 2 ด้านนี้มีไว้ทำอะไรครับพี่ มีไว้ drop สิ่งที่เรียกว่าการแตก DY นะครับ มันจะต้องเอาทั้ง 2 ดันเนี่ยมาผสมกันนะ ไอเทมทั้ง 2 ดันมาผสมกันเพื่อเป็นการแตก DY 1 ชิ้นนะครับ ซึ่ง ดันนี้นะครับเท่าที่ทดสอบมาก็คือหูอย่างเก่งเลยนะครับ น่าจะ buff มาแน่นอนนะครับ ไม่น่าจะแบบเป็นรูปแบบปกตินะครับ น่าจะ buff มาราวๆ2เท่าเลยนะครับ เพราะว่าแอดเนี่ยปั้นเบสมานะครับ ก็เอาไม่ลงอ่ะทุกคนอ่ะถือว่าเอาไม่ลงได้นะครับจำเป็นจะต้องเล่นมือตลอดเวลานะครับ ส่วนบัตรทองเนี่ยเรียกว่าเอาไม่ลงเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันติดตั้งแต่ช่วงหน้าดันแล้ว แต่ถ้าเป็นบัตรเงินเนี่ยยังพอใช้เทคนิคการลากอะไรผ่านไปได้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับคือขยาย maximum ของสัตว์เลี้ยงนะครับจาก 20 ไปเป็น 30 นี่ก็คือเลเวลสุดท้ายของสัตว์เลี้ยงที่เราจะเจอแล้วนะครับคือเลเวล30 เนาะซึ่งในตัวของเลเวล30นี่มันมี stat ดีๆค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะสุ่มนะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระยะเวลาออร่านะครับซึ่งเราอธิบายไปแล้วเนาะว่ามันแรงยังไงนะครับสำหรับพวกเพิ่มระยะเวลาอะไรพวกนี้นะครับIn-game event นะครับโบนัสเราขอข้ามแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนเดิมทุกรอบอะนะครับทุกคน อ่ะไปกันต่อที่ตัวของอีเวนต์หลักกันเลยครับSanta is coming นะครับ Santa is coming เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นกิจกรรมล่าบอสนะครับ ซึ่งไปนั่งอ่านมา เขาบอกว่ามันเกิดที่เดิมครับใครรู้จุดเกิดมันก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ มันก็อยู่ตรงนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการล่าทันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับ ซานต้า นะครับไอ้นี่พูดตรงๆเลยนะว่าการล่าทันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากจริงนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นการสุ่มเกิดนะครับหรือว่าเกิด ทาง map อะไรอย่างเงี้ย นะครับกิจกรรมเนี่ยเริ่มวันนี้นะครับวันที่ 19 ตอนบ่ายโมงแล้วก็หมดวันที่ 9 มกรานะครับก่อน 9 โมงเช้านะครับบอสนะครับมันจะเกิดแค่บัตรดีไอแล้วก็ Undead Ground นะผมทั้งหมด 2 แผนที่แล้วก็เกิดแผนที่ละ 3 ตัวนะครับก็ถ้าใครรู้จุดเกิดก็คือมันง่ายนะครับเนี่ยมี Base Santa มี Single Snowman นะครับแล้วก็มีตัวของ Google Snowman นะครับของที่ออกเนี่ยถ้าเป็น Single Snowman นะครับเอาตรงว่ามันไม่มีของ rare ในนี้เลยนะมีแต่ของเช่านะครับส่วนตัวของ Cooper Snowman เนี่ยอันนี้จะเริ่มมีของ rare แล้วนะจะมีพวกใบแอม นะครับขั้นแดงเข้ามานะครับมีใบ max rate ขั้นแดงเข้ามาแล้วก็แน่นอนว่ามีใบแอมของขั้น Shadow เข้ามาด้วยนะครับ max rate เข้ามานะครับอันนี้น่าจะเป็นชุด costume กวางมากกว่านะครับ อ่ะต่อไปนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือตัวของเบสซันต้านะครับเบสซันต้าเนี่ย drop พวก แอมขั้นขาวนะครับ Magi Amp Sword Amp นะครับในอาวุธก็มานะครับทั้ง Magi Amp แล้วก็ Sword Amp crit rate ก็มานะครับในอาวุธเนาะแล้วก็ตัวของ max rate นะครับ Sword Amp Magi Amp ในชุดก็เข้ามาเช่นกันนะครับตรงนี้ไม่มีตัวของ crit rate ในชุดนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็แหวนบวก4นะครับถาวรนะรอบนี้มันไม่เช่านะเวลาคุณ drop แหวนออกมาถ้าเกิดว่าคุณตีเบสซานต้าคุณก็เช็คดูแล้วกันนะว่ามันถาวรหรือเปล่านะเดี๋ยวไปย่อยทิ้งนะ แล้วก็ตัวของมอเตอร์ไซค์ PW นะครับแล้วก็ตัวของ costume ซานต้าครับในนี้แล้วก็มีใบ critical rate มาด้วยนะครับแล้วมันจะแยกกันทำไมว่าไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ ต่อไปครับแล้วก็มีใบ critical rate ของขั้นแดงมาด้วยนะครับขั้น high นะครับแล้วก็มีใบ max rate ของขั้น high มาด้วยมันน่าจะใส่รวมกันให้หมดเนาะทุกคนมันจะแยกกันเพื่ออะไรวะ แล้วก็พวกประดับที่ค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะอย่างพวก talisman carnelian นะครับ effector ทั้งหมดนะครับแล้วก็แม้แต่กระทั่งผ้าคลุมไดเฟรมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยแนะนำการใช้ผ้าคลุมไดเฟรมเท่าไหร่ นะผมเพราะว่าเวลาคุณถือของมาตรฐานจริงๆมันอยู่ที่ RK นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะถือ RK ไม่ได้ก็ถือมิดซิลไปมันไม่ค่อยต่างจากตัวของไดเฟรมมากแล้วนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็มีพวก Extreme Core อะไรพวกนี้ drop ด้วย นะครับประมาณนี้สิ่งที่ขาดไปในอีเวนต์รอบนี้เนี่ยมันคือตัวของ น้องกระต่ายนั่นแหละซึ่งมันเป็นทหารรับจ้าง1ตัวที่อยู่ในอีเวนต์แล้วค่อนข้างจะโกงมากนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่มาสงสัยคงจะมาปีหน้านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะสำหรับน้องกระต่ายนะครับต่อไปครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมสะสมตัวอักษรนะครับคาบาว New Year นะครับเราไปดูก่อนนะครับเริ่มเนี่ยวันที่ 19นะครับหมดวันที่ 9 มกราคมตอน 9 โมงเหมือนกัน นะครับ แรกเนี่ยนะครับใช้คำว่าใช้ตัวอักษร H N Y แล้วก็ 2025 นะครับมันจะมีเลข 2 ซ้ำกัน 2 ตัวนะครับ ก็ ให้รวมกันได้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวกเงิน 1 ล้านนะครับแลกตัวของคาบาวนิวเยียก็ดันที่ออกครับเพนตาโกเนียมครับ190แพนด้านะครับ แล้วก็ตัวของเทมจีนนะครับงูเวกนะครับ งูยากกับงูเวกนะครับ แล้วก็ตัวของ เทปัสนะครับมาแรงอเวกนะครับ แล้วก็ดันธาตุอเวกมาหมดเลยครับ4ธาตุนะครับ เข็มทิศอเวกครับผมออกเหมือนกันนะครับ มาคินัทเอาโพสครับ145หุ่นยนต์ นะครับ บอลเขียวนะครับ แล้วก็ตัวของห้องสมุดนะผมห้องสมุดปกตินะ130ห้องสมุด นะครับ แล้วก็ตัวของ Forgotten Temple B2F ครับ อันนี้แมลงนะครับ แล้วก็125เข็มทิศครับ120ไลแคนนะครับ แล้วก็ ดันธาตุระดับพรีเมียมทั้งหมดนะครับที่ออก อันนี้คือที่ออกเนาะ แล้วก็ใน ชุดในนี้เนี่ยมีใส่ตัวของ Max Rate แล้วก็ Critical Rate มาด้วยนะครับ แล้วก็ของขั้น High ก็มาเหมือนกันนะครับ เป็นตัวของ Magic Amp แล้วก็เป็นตัวของ Sword Amp นะครับสำหรับชุดนะครับCritical Ring บวก4แล้วก็ Ring of Luck บวก4ถาวรด้วยนะ เอ้ยมันเหมือนกับไอ้เบสซันต้ารู้สึกว่ามันจะเหมือนเบสซันต้ามากๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยดูดิมี max rate ขั้น high มี crit rate ขั้น high แล้วก็มี crit rate ขั้น high ในอาวุธด้วยนะเนี่ยไดเฟมก็ใส่มานะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจจะต่างกันแค่ไม่มี PW นะครับ ใส่เป็น RW กับ Blue มานะครับ มันเหมือนนะเว้ย ไอ้ตรง Extreme Core เนี่ยเขาใส่เป็นเลเวล1เนาะ ถ้าเป็นเบสซันต้าเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นเลเวล2นะเมื่อกี้ นะประมาณนี้เลยถือว่าดีนะ คุณลงดันปกติที่คุณลงกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพตาโกเนียมนะครับ เทมปัส เทมจีน อย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไปลง145หุ่นยนต์เนาะ ซึ่งใบออฟมันถูกนะครับ แล้วก็ตัวของบอลเขียวนะครับ ตัวของเข็มทิศอะไรอย่างเงี้ย ตัวของดันแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสออก พวกนี้นะครับ มีแลก 1M คุ้มนะครับ เพราะว่า dungeon เนี่ยตอนนี้ยังแจก ALZ อยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันวนง่ายอยู่แล้วครับพูดตรงๆเลย มันวนง่ายอยู่แล้วนะครับไอ้พวก ALZ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนครับได้ตัวอักษรมาแลกฟรีนั่นแหละนะครับ อันนี้ถือว่าคุ้ม แต่ว่าตัวอักษรเนี่ยไม่แน่ใจว่า มันแลกเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ แต่ว่าถึงจะเอาไปตั้งขายได้ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถ search เจอพวกตัวอักษรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ต่อไปเส้นทางสู่ Epic ครับผม เส้นทางสู่ Epic เนี่ย อันนี้จะเป็น กิจกรรมที่พี่นัทเขาพูดเอาไว้นะครับ ก็คือการแก้ไขระยะสั้นนั่นเองนะครับ การแก้ไขระยะสั้นเนี่ยเราเจออะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันก่อนนะครับ เริ่มวันที่ 19 นะครับ หมดวันที่ 9 มกรานะครับ วิธีเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่าให้นำหินอัปเกรดต่างๆนะครับ มาแลกนะครับ costume Epic Random Box นะครับ ใครไม่เข้าใจคำว่า Epic Epic คือนามสกุลของ costume นะครับ Epic คือนามสกุลของ costume ครับ แล้วก็แน่นอนครับเขาใส่ ตัว สุ่มนามสกุลเข้ามานะครับเขาก็ต้องเอาตัว Reset Score เข้ามาด้วย ถ้าเกิดว่านามสกุลอันนั้นมันไม่สวยเนี่ยคุณสามารถใช้ตัวของ Costume Epic Reset Score ได้เลยนะครับ และแน่นอนทุกอย่างอยู่ในอีเวนต์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครมีหินก็สามารถเอาไปแลกได้เลยนะครับ ของที่ใช้เนี่ยคือ Divine Stone Set นะครับ วงเล็บว่าเป็นเซตนะ คุณจะใช้ Divine Stone ธรรมดาไม่ได้นะ ไปขึ้นเซตมาก่อนนะครับทุกคน ต้องไปขึ้นเซตมาก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ก็จะเป็น Divine Stone Set นะครับผม 30 ชิ้นนะครับ Chaos Stone Set 30 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวของหินแดงเซตครับ100 อันนะครับ แล้วก็ตัวของหินขาวเซต100 อันครับ บวกกับเงินอีก 2M นะครับ เพื่อให้ได้กล่องสุ่ม Costume Epic Random Box ครับ Costume Epic Random Box เนาะ มันจะมีของที่ออกเนี่ยจะเป็น Penetration นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนามสกุลที่ ค่อนข้างจะหากันเยอะนะครับ แรง ประมาณนั้น Critical Damage ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนามสกุลที่ใช้กันเยอะเหมือนกันนะครับ OM นะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนามสกุลที่ใช้กันเยอะเหมือนกัน สิ่งที่ใช้กันเยอะเนี่ยจะมีแค่3มันบนนี้นะครับ Penetration Critical Damage นะครับ แล้วก็ OM นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น All Attack HP Def นะครับ Resist Crit Rate เนี่ยไอ้พวกนี้จะเป็นของที่รองลงมาแล้ว แต่พวกนี้เนี่ยสำหรับมุมมองแอดนะ ไม่ว่าจะเป็น All Attack HP หรือ Def เนี่ยมองว่าเป็นของขยะ พูดตรงๆนะครับ มองว่าเป็นของขยะเลยนะครับ ส่วน Resist Rate เนี่ย อันเนี้ยนะครับ มันเป็นสายลง war เว้ย มันสามารถเอาไปเล่นใน war ได้ เพราะว่าการที่คุณจะกัน critical ฝั่งตรงข้าม มันไปหัก critical damage เนี่ย มันไม่ได้ช่วยหรอกครับ มันต้องหัก crit rate ไปเลย นะ มันต้องหัก crit rate ไปเลย ไม่ให้เขาติดตั้งแต่แรกมันจะดีกว่านะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสามารถเอาไปทำเป็น costume สู้คนได้นะครับ Evasion นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง costume ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ป้องกันคนแล้วเนี่ย Resist Rate มันส่งผลกว่านะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าก็เป็นรองๆของ Resist Rate แหละนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นเกมนะครับ หรือว่าช่วงที่ Epic Costume ยังหายากนี่ All Attack เนี่ย น่าจะพอมีราคาอยู่บ้างนะครับ ส่วน HP กับ Def นี่ก็ปล่อยมันไปเถอะนะ ประมาณนี้ ต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าสุ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่าไอ Epic เนี่ยนะครับ เราคุยกันก่อน Epic เนี่ยมันแบ่งเป็นหลายเกรดนะครับ ปกติแล้วจะมีทั้งหมด 4 เกรดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เกรดที่ 3 หรือ 4 ส่วนใหญ่ stat มันจะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็เลยจะรีกันนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะรีกันนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ costume Epic Reset Score นะครับ คุณจะต้องเอา Chaos Set ครับ 30 เม็ดมาแลกนะครับผม แล้วก็บวกกับตัวของหินแดง 100 หินขาว 100 นะครับ บวกกับเงิน 2M ได้เป็นตัวของ costume Epic Reset Score นะครับ นี่คือกิจกรรมทั้งหมด ถามว่าน่าเล่นไหม ใช่ น่าเล่นนะครับ เพราะอะไรเราเพิ่งสามารถทำนามสกุลได้จากกิจกรรมนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นของใหม่ เอาเข้าในอีเวนต์เลยเพื่อที่จะเผาทรัพยากรในเกม ถือว่าทำได้ดีแล้วครับ สำหรับกิจกรรมนี้ค่อนข้างจะชอบนะครับอ่ะต่อไปนะครับอัปเกรดสุดคุ้มนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่พี่นัทพูดเอาไว้เหมือนกันเป็นรูปแบบการแก้ไขระยะสั้นก็คือ หรือก็คือสามารถทำได้ทันทีเลยนะครับเริ่มกิจกรรมเนี่ยวันที่ 19 นะครับธันวาเนาะหมดวันที่ 9 มกรานะครับก่อน 9 โมงเหมือนเดิมนะผู้เล่นสามารถนำหินอัปเกรด Core High Set ครับและอัปเกรด Core High Edge Set มาแลกเปลี่ยนเป็น Enchant Core และ Superior Core ได้ที่ NPC ยุยนะ รอบนี้ที่ยุยนะ ที่ยุยนะ ย้ำอีกทีหนึ่งที่ยุยนะครับ NPC กิจกรรมนะครับถามว่าใช้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น Enchant Core จะใช้ตัวของอัปเกรด Core High Set นะครับผมทั้งหมด 10 เม็ดนะครับได้เป็น 1 Enchant Core นะครับถ้าเป็น Superior นะครับจะต้องใช้ 50 เม็ดนะครับในการแลก 1 Superior นะครับแล้วก็ขั้นขาวก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นขั้นขาวหินขาว 10 เม็ดครับได้ Enchant นะครับหินขาว 50 เม็ดครับได้เป็น Superior นะครับแล้วก็หินทั้งหมดเนี่ยไม่ผูกมัด ID เท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าเอาไปตั้งขายได้นั่นเองอัปเกรดสุดคุ้มนะครับถามว่าน่าเล่นหรือเปล่ากิจกรรมนี้ แน่นอนครับ คุณจะทำบวก16 คุณจะทำบวก17 มันจะเป็นจะต้องใช้พวก Superior อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นส่วนเสริมที่ทำให้เราอ่ะกด Superior ก็ได้ง่ายขึ้นนะครับจากที่ปกติมันใช้เป็น100ตอนนี้มันลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับมันเหลือ50 เท่านั้นนะครับถึงมันจะ ต้องไปขึ้นเป็นเซตก่อนก็ตามนะครับแต่ขึ้นเป็นเซตมันไม่ยากหรอกทุกคนนะครับคุณแค่เอาหินที่คุณมีไปครับ จริงๆเพราะฉะนั้นน่ะถึงจะเพิ่มความยุ่งยากให้อีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกครับนะ อ่ะต่อไปนะครับ Cash Shop อัปเดตครับผมเปิดจำหน่ายใบ dungeon ในร้านค้านะครับ dungeon เนี่ยเขาบอกว่า คุณเข้าไปในหัวข้ออีเวนต์เหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่มันจะมีหัวข้อ dungeon dis มันจะมี dungeon discount เพิ่มขึ้นมานะครับหรือก็คือ dungeon ที่ลดค่าคอร์สลงมาแล้วนะครับหรือก็คือ dungeon ที่ถูกลงกว่าเดิมนะครับเขาลดได้ถึง 50% นะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันจำหน่ายวันตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาจนถึงวันที่ 1 มกราซึ่งไงไม่รู้ว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่ 1 มกรามันจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแล้วกันนะครับทุก dungeon ที่เป็นระบบเพชรนะครับมันจะถูกลดราคาลงเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ลง 190 แพนด้ามาซื้อตรงนี้นะ300 ฟอร์เจมนะครับซื้อได้ทั้งหมด 30 ครั้งต่อวันมาซื้อตรงนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับคุณได้ลงคอร์สเท่าเดิมนะครับถ้าคุณอยากจะลงฟรีๆมาซื้อตรงนี้นะแล้วก็มีหมายเหตุไปด้วยครับไอ้ dungeon 190 แพนด้าเนี่ยนะครับมันจะมาเป็นกล่องของขวัญกรุณากดใช้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ เดี๋ยวหาว่าเอ้ยใบดันหายไปไหนวะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับใส่เทมปัสมาด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะลงเทมปัสกันยาวๆลงกับเพื่อนยาวๆช่วงนี้เทมปัสราคาดีนะครับก็300ฟอสนะครับเท่ากับดันอื่นนะครับส่วนอเวกเนี่ยก็ แพงเหมือนเดิมอย่าไปลงมาดีกว่านะ คือ500 ฟอสเนี่ยก็ยังมองว่าแพงอยู่ดีนะมันฟาร์มมันไม่ถึง500 ฟอสมั้งเอาจริง นะครับประมาณนี้แล้วกัน นะครับอ่ะต่อไปครับผม Developer Note ครับส่งฉายาข้ามแม่งนะไม่รู้จะพูดไปอะไรหลายรอบนะผมเพิ่มการจำหน่าย Extreme Core แบบ10ชิ้นแล้วก็50ชิ้นครับก็ตรงตัวดีนะ แค่หัวข้อก็น่าจะเข้าใจ นะครับแล้วก็เพิ่มรางวัล ALZ และ Cabal Bucket นะครับผมหลังจากจบ dungeon ครับของบัตรเงินและบัตรทองนะครับก็ ALZ ที่ได้รับก็คือ2ล้านใบ dungeon นะครับ 1M คุณได้มา 2M ก็เท่ากับว่ามันคือใบดันฟรีนี้ นะคุณจ่ายแค่ตัวของ Chaos Core ปะ ใช่ไหมคุณจ่ายแค่หินแจนี่หว่า จ่ายแค่หินแจนะหินแจถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะรอบละ2เม็ด ใช่หินแจรอบละ2เม็ดนะครับคุ้มนี่หว่านะครับเป็นดันที่คุ้มนะถ้าบอดได้นะครับ หรือว่าถ้าลงมือได้ก็ควรจะลงนะครับแล้วก็ อันที่4ครับจาก Developer Note ก็คือเปลี่ยนระยะเวลา Mission War ครับรอบที่4นะจาก ตีหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนเป็นเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ไปจบตีหนึ่งแทนนะครับประมาณนี้นะครับนี่คืออัปเดตทั้งหมดนะครับของคาบาว รอบนี้นะครับถ้าถามแอดนะแอดมองว่ารอบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ dungeon ที่แอดไปลองมาเองซึ่งมันยากขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับระบบอะไรต่างๆที่เอาเข้ามาโอเคเขาแก้ไขมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดในสิ่งที่เราต้องการนะปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเขาแก้ไขไปได้เยอะพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ในการเผาหินนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ dungeon ที่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหรือเปล่าไม่รู้นะมันจะยากระดับนี้สุดๆนะมันจะยากมันจะเอาของจริงเข้ามาแล้วนะ dungeon ที่เรารู้จักมันจะต้องตบเราตายตั้งแต่หน้าดันแบบนี้แหละนะครับหรือว่าเล่นมือก็จะยับอย่างนี้แหละถ้าของคุณไม่เยอะจริงๆเนี่ยนะครับคุณไม่มีทาง auto ได้ชิวๆแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะก็ประมาณนี้ถือว่าดีนะครับขอให้อัปเดตต่อไป ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะผมโอเคครับก็วันนี้นะครับขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะผมเป็นรายใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆนะครับฝาก ugphone ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน